เอแตกไปอีกคูณเก้า ขออีกทีนึงโอ้โหหมดชุดไปนะเพื่อนโอ้โห เนี่ยผมว่าซื้อฟิวเจอร์ที่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย นะกำลังดีนะผมว่าแบบซื้อราคานี้นี่ผมแตกแทบจะทุกครั้งเลยนะ กราบสวีดัสสวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะวันนี้มา ในเกมของ อาหมูนำโชค Lucky Piggy กิ้งกิ้งกิ้งอู้ดูดูดูจาก pg Gaming นะเพื่อน Pocket Game นะโหเมื่อกี้ผมแตกอาแปะมานะเพื่อนในช่องผู้พิชิตสปินฟรีนะฝากติดตามกันได้เลยช่องนั้นนี่แตกเป็นประจำนะในช่องนี้ก็แตกเป็นประจำนะเพื่อนนะ ในช่องของ ผู้พิชิตนำโชคมาในเกมหมูนำโชคนะเพื่อนหมูนำโชค Lucky Piggy วันนี้ผมจะมาเล่นแบบ ถึงน้ำถึงเนื้อเพื่อนดูนะจะเป็นยังไงมาลุยกันโหหกพันเลยหกพันคงไม่ไหวนะสูงไป มา bet หกสิบก็พอละ สี่พันห้าครับไปลุย ไม้แรกนะไม้แรกของวันนี้เลยไม่มี ไม่มีการวงการวอร์มอะไรทั้งนั้นนะมาแล้วครับลุยต่อลุยต่อ พร้อมพร้อมครับเริ่มครับน้องหมูเริ่มเลยจัดการเลยโอ้โหสวยงามครับ น้องหมูนี้ต้องแบบให้ลุ้นให้น้องหมูแตกรัวๆนะซื้อฟิวเจอร์มันจะตัวคูณจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ แตกกระจายนะเพื่อนโอ้โหสวยงามคูณสาม ระฆังมาหรือเปล่าโอ้โหระฆังเงียบนะ อืม เคแตกไป อ่าได้วายได้ค้อนมาอีกอันนะเพื่อนได้ได้สปินฟรีมาอีกหนึ่งนะ น้องหมูครับไม้แรกนี่เงียบไปเลยนะ สี่พันห้าร้อยนะโอ้โหเลย นะคืนมาเท่าไหร่แปดแปดแปดเลขมงคลซะงั้นโอ้โหแต่เจ็บหนักเลยนะขอลด bet ลงมาหน่อยแล้วกันนะเพื่อน ขอลด bet ลงมาหน่อยนะซื้อฟิวเจอร์ได้ราคาเบาลงมาโหพอๆกับ เกมมาแปมกี้แล้วนะลำแต่แล้วนี้แพงกว่าไปสองห้าศูนย์นะมาลุยกันต่อ โอ้น้องหมูวันนี้จะเล่นผมเหรอโอ้โหเพชรแตกมาละเพชรแตกแบบนี้ถือเป็นเรื่องงามยามดีนะ อืม ไปแตกคูณสองไป เงียบซะแล้ว เหลืออีกสามรอบนะอ่ะเคแตกมา อืมวันนี้ชุดใหญ่ยังไม่มาเลยนะเพื่อนวันนี้ เกมหมูเหมือนจะเกลือนะแต่มันก็มารัวๆนะเพื่อนแตกรัวๆนะเกมน้องใหม่จากค่าย พี จี นะ ถ้าอยากเล่นเกมน้องใหม่แบบนี้ก็กดลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะเพื่อนแล้วไปสมัครกันเองนะเพื่อน ถ้าอยากได้ bonus time ก็ add ไลน์มาที่ พี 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 หนึ่งสามแปดนะเพื่อนมีทุกเกมของค่าย pg นะ add เข้ามาขอแล้วไปเล่นตาม bonus time ก็ได้นะ มันอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมาก แต่ก็ยังช่วยได้อยู่นิดนึงเรื่องสภาพจิตใจนะเพื่อนตาม
បាទ សូមអរគុណច្រើន បាទសម្រាប់
สูตรของผู้พิชิตปีมะเส็งนะเพื่อน แต่มาอยู่ในช่องนี้
ខ្ញុំបាទទទួលបានលឿន មែនទែនបាទ ក្នុងរយៈពេលតែមួយខែ តែប៉ុណ្ណោះ បាទអូហូ
เป็นช่องของผู้พิชิตนำโชคนะเพื่อน ต้องนำโชคดีวันนี้ในเกมหมูนำโชค Lucky Piggy นะ เลมอนแตกมาครับ เลมอนก็คือมะนาวนะครับ แต่นี้มันจะเป็น yellow นะลูกสีเหลืองมาเลยเชียว โห ยังไม่มีไม้ไหนแบบแตกคุ้มเลยเนี่ยมา มา ไม้นี้หรือเปล่า ไม้นี้หรือเปล่า เชอรี่มาอีก ไม้นี้แน่นอน ผมว่าไม้นี้ยังไงก็ไม้นี้ยังไงก็คุ้มนะ โอ้โห สวยงาม เลมอนแตกครับ เหลืออีกสองรอบนะเพื่อนๆ มา สวย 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 รอบสุดท้ายนะ โอ้โห เพชรแตกสวย คูณแปดแล้ว เอแตกไปอีก คูณเก้า ขออีกทีนึง โอ้โห หมดชุดไปนะเพื่อน โอ้โห เนี่ย ผมว่าซื้อฟิวเจอร์ที่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย นะกำลังดีนะ ผมว่าแบบซื้อราคานี้นี่ผมแตกแทบจะทุกครั้งเลยนะ win ตลอดนะรางวัลระวัง ห้าพันแปดร้อยห้าสิบนะเพื่อน โอ้โห ซื้อฟิวเจอร์ราคานี้นี่ราคาฉมังของผมจริงๆเลยนะ เดี๋ยวปล่อย auto ไปสักสิบทีดิ ดูเชิงเขาหน่อยดิ เอา auto auto นะเพื่อน
យ៉ាងសូមអនុញ្ញាត ជម្រាបសួរ ដល់ ស្រីស្អាតប្រុស ស្អាត ផងដែរបាទ
โห auto เกือบวาย spin ฟรีเกือบแตกนะ
យឹបយឹប
โหทำไม auto แล้วมาดีจัดเฉย มา น้องหมูแตกไป หมูทองมาอีกแล้วนะเพื่อน นี่ผมกด auto เฉยๆนะเพื่อน ไม่ได้กดซื้อฟิวเจอร์ไปนะ แค่จะ warm นะ warm ไม้ warm มือสักหน่อยนะ
បាទនេះបាទខ្ញុំជូន fan របស់គ្នាបាទ ដែលគាត់ គ្រប់របស់ខ្ញុំបាទមកនេះបាទ
โอ้โหแตกเฉย โอ้โห กดธรรมดาไหมมันแตกง่ายอย่างวะเพื่อน โอ้โห โอ้โห เกินไป เกินไปแล้วน้องหมู ไปกดเข้าฟิวเจอร์เลยแล้วกัน ถ้าจะแตกขนาดนี้นะ ถ้าจะแตกขนาดนี้นะ
វងបាសបាទសូមគោរពអញ្ជើញបាទឡើង រាប់
ถ้าจะแตกขนาดนี้ขอกดเข้าฟิวเจอร์เลยละกันเพื่อนๆ น้องหมูจะแจกโชคขนาดนี้นะ มา มาลุ้นนั้นขอเต็มช่ำๆหน่อย โอ้โห มาต่อเนื่องเลยนะ ต่อเนื่องจากการที่กด auto มีนะ โอ้โห แต่เงียบเงียบไปแล้ว อ๋อ เอมาครับ อืม ขอมารัวๆหน่อย ขอมารัวๆหน่อย เออ สวยงามเลยนะ เพชรแตกไปออกไปเมื่อกี้
យកបាទលើកដៃដល់ចង្វាក់ភ្លេងនោះគ្នាបាទ
โอ้แย่อีกแล้วนะเพื่อน วันนี้ฟิวเจอร์แย่ว่ะ โอ้นี่ก็ยังมาอยู่นะ ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ ก็ยังถือว่ามาเรื่อยๆนะ สวยงามครับ ขออีกหนึ่งเคโอ้โหหมดชุดไปครับเพื่อนๆเหมือนได้เมื่อ ไม่คุ้มเสียเท่าไหร่นะไม้นี้นะไป auto ไปเลยแล้วกันสามสิบทีให้มันรู้แล้วรู้รอดนะ auto ไหนเนี่ย auto จะมาดีขนาดนี้ผมขอ auto ไปเลยแล้วกันสามสิบทีอืมสวย สวยนะเมื่อกี้สวยจัดนะเพื่อน
Team on the mix.
ยิ่งกว่าฟิวเจอร์ผมกดเนี่ย โอ้โหวายวายมานะ โอ้เกลือจัดเกลือจัดเงียบเลยเคมา คูณสองมานะโอ้โหถึงแค่คูณสองนะเพื่อน โอ้ยปล่อยไปสักสิบห้าทีพอละโอ้ไม่ไม่แตกเลยนะเกลือจัดๆนะเมื่อกี้ยังคุ้มกว่าอีกนะเพื่อนสามสี่เที่ยว อ๋อเชอรี่สวยงามครับ มามา ไปสิบห้านะผมจะขยับ bet สักหน่อยแล้วกัน ให้มันได้ตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อยแล้วกันนะ bet ร้อยห้าสิบโอ้ bet ร้อยห้าสิบซื้อฟิวเจอร์ไม่ได้แล้วนะได้แค่ที่หนึ่งร้อยนะเพื่อนมาซื้อเลยแล้วกัน bet หนึ่งร้อยฟิวเจอร์แพงชิบหายเพื่อน
តែមួយខែតែប៉ុណ្ណោះបាទ
เจ็ดพันห้าเลยนะมา ลุยกันจะคุ้มหรือไม่คุ้มนะ ฟิวเจอร์เจ็ดพันห้าเกมหมูน้องหมู อืม สวยงามนะมาตั้งแต่แรกๆแบบนี้นี่ถือว่าโอเคเลยถือว่า เปิดหัวมาดีนะ อ่ะมาต่อเนื่องครับ ขออีกขออีก มาอีกรัวๆนะเอาเชอรี่ชุดใหญ่แตกไป ตอนนี้ขึ้นมาที่คูณห้านะเพื่อนๆตัวไหนแตกก็จะคูณห้านะตอนนี้อ้าวคูณห้าไป ขึ้นไปคูณหกแล้ว ขอรัวๆขอรัวๆเพื่อนๆขอรัวๆนะน้องหมูขอรัวๆพี่ขอรัวๆน้องหมู lucky piggy หมูนำโชคนะเพื่อนๆน้องใหม่จากค่าย pg นะแตกอีกแล้ว อยากแตกเน้นๆแบบนี้ก็กดลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะเพื่อนมา โอ้โหชักจะแย่นะเพื่อนตอนนี้ชักจะแย่นะ ก็ถือว่าดีนะอยู่นะเพื่อนไม่ถือว่าเจ็บมากเท่าไหร่นะแต่ก็ ผมอยากแตกไง ไม่ใช่อยากเจ็บไงนี่ ยังไม่มาสักทีนะเพื่อนชุดใหญ่ combo จากน้องหมูนะ ถ้าชุดใหญ่ combo จากน้องหมูมาทีนี้รู้เหลืองนะ
ដល់ស្រីស្អាតប្រុសស្អាតផងដែរបាទ
มาครับลุ้นกันไหมนี่ชุดใหญ่จะมาไหม
Only on the mix.
เพชรมาคูณสามไป อ่ะเคมาอีกนะคูณสี่นะเหมือนจะชุดใหญ่หรือเปล่า โอ้โหไม่ชุดใหญ่นะเพื่อน หมดชุดไปซะแล้วชุดเล็กครับ
បត់ដែរបាទជូន fan អស់គ្នាបាទដែលគាំទ្ របស់ខ្ញុំបាទផងដែរបាទ
ชุดเล็กไปนะไม่ใช่ชุดใหญ่นะเพื่อนไม้นี้ อ่ะคิวมาคิวมาต่อคูณห้าไป โอ้โหน่าจะ เหม็นเกลือมาอีกแล้วนะเพื่อนๆไม้นี้
យ៉ាបាទស្រីស្អាតប្រុសស្អាតនៅខាងក្រៅវងបាសបាទសូម គោរពអញ្ជើញ បាទឡើងរាប់ទាំងអស់គ្នាបាទ
อ่ะเพื่อนๆมา ไม้สุดท้ายแล้วนะวันนี้ ท่านโชคน้องหมูไม่นำโชคมาให้เราเราก็อย่าไปฝืนนะเพื่อนมา ขอขยับหน่อยแล้วกันนะ ครั้งสุดท้ายจัดหนักจัดเต็มนะเพื่อนหมูไม่นำโชคเราอย่าไปฝืนนะ มาครับไม้สุดท้ายน้องหมู น้องหมูไม้สุดท้ายแล้วนะพี่ขอดีๆนะขอดีๆนะครับ คืนทุนให้พี่หน่อยนะน้องหมู อ่ะสวยงาม มาลุ้นกันเพื่อนลุ้นเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ
បាទលើកដៃដល់ចង្វាក់ ភ្លេង អស់គ្នាបាទ
กดไลค์กดซับสไครบ์ ด้วยนะเพื่อน จบไม้นี้ผมคงต้องขอลาไปก่อนแล้วนะ ยังไงก็ พูดคุยกันได้นะเพื่อนคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะหรือสนใจเล่นเกมสนุกสนุกก็กดลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะเพื่อนเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะ เหลืออีกสามครั้งนะเพื่อนผมจะต้องไปแล้วนะวันนี้ เออถ้าแตกรัวๆผมก็ยังไม่ได้ไปนะโอ้โหแต่แบบนี้ผมคงต้องไปแล้วนะเพื่อน อีกสามรอบสุดท้ายในการหมุนนะ มา ขอจำแชมหน่อยดิ เงียบหมดเลยนะเพื่อนโอ้โห น้องหมูเล่นผมไปแล้ววันนี้ โอเคนะเพื่อน วันเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมจะมาเอาคืนน้องหมูนะ
Is on the table បាទ
วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ